ขายสวนทุเรียน 4 ไร่ครึ่ง จังหวัดระยองนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยวชมสวนทุเรียนในบรรยากาศวิวเขานะครับ บรรยากาศเหมือนยังอยู่วังน้ำเขียวเขาใหญ่เลยนะครับ แต่สวนอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ อยู่ที่ตำบลสองสลึงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง รายล้อมไปด้วยวิวภูเขา บรรยากาศเหมือนเราอยู่ที่วังน้ำเขียวเลยนะครับ ท่านใดที่ชอบบรรยากาศของวังน้ำเขียวนะครับ แล้วชอบสวนทุเรียนด้วย ผมแนะนำสวนทุเรียนสวนนี้เลยนะครับ เป็นสวนทุเรียนเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับ 4 ไร่ 2 งาน 33 ตารางวานะครับ มีบ้าน 2 ห้องนอน 2 ห้อง1ห้องน้ำ 1 หลังนะครับ แล้วก็มีทุเรียนหมอนทองอายุ 7 ปี ประมาณ 100 ต้นนะครับ ให้ผลแล้วทั้งหมด มีสระน้ำอยู่ท้ายแปลง 1 สระนะครับ เป็นสระที่อยู่ในโฉนดของเรา แล้วก็ถัดออกไปประมาณ 300 เมตร ก็จะมีสระน้ำหลวงสาธารณะนะครับ ซึ่งเอาไว้สำรองได้นะครับ เวลาที่น่าใช้น้ำเยอะๆนะครับ ลักษณะที่ดินก็จะเป็นสวนทุเรียนล้วนๆเลยนะครับ ประมาณ 100 ต้น มีบ้านสวนอยู่กลางสวนหนึ่งหลังนะครับทุเรียนอายุ 7 ปี 100 ต้น หมอนทองล้วนนะครับ ปีนี้ซื้อแล้วก็ได้ผลผลิตเลยนะครับ มีทีมงานมืออาชีพรับทำให้ด้วยนะครับ ตัวที่ดินก็จะติดอยู่กับถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับ บรรยากาศวิวภูเขา มีวิวเขาใหญ่อยู่ด้านหลังสวนและด้านข้างสวนเรานะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมบรรยากาศของในตัวสวนนะครับ ทุเรียนสวยมากนะครับใบมันสวยมากเลยนะครับ คนดูแลสวนทำไว้อย่างดีเลยนะครับ ใบสวยพร้อมให้ผลผลิตในปีนี้เลยนะครับ อายุ 7 ปี มีอยู่ประมาณ 100 ต้นนะครับ เป็นทุเรียนหมอนทอง อยู่ในบรรยากาศวิวภูเขารายล้อมไปด้วยสวนผลไม้ของเพื่อนบ้านนะครับ จากสวนไปพักผ่อนทะเลก็ หาดแหลมแม่พิมพ์ก็ประมาณ 20 นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็เดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิมาที่สวนก็ประมาณ 166 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากถนนสุขุมวิทเข้ามาก็ประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับ เป็นสวนทุเรียนจังหวัดระยองอีกสวนหนึ่งนะครับ ที่สวยสมบูรณ์มีวิวภูเขา แล้วก็ทุเรียนอายุ 7 ปีนะครับ ให้พร้อมให้ผลผลิตได้แล้วนะครับ ในสวนก็จะมีบ้านพักอยู่1หลังนะครับ บ้านพักก็จะมีเครื่องปรับอากาศ 2 เครื่องนะครับ ตัวบ้านจะล้อมรอบไปด้วยต้นทุเรียนเลยนะครับ ให้ร่มเงากับตัวบ้านได้ด้วย บ้านก็เป็นบ้านสวนชั้นเดียวนะครับ สร้างไว้สไตล์กึ่ง รีสอร์ทนะครับ เป็นบ้านหลังเล็กๆ ที่อยู่กลางสวนแวดล้อมไปด้วยต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนก็สวยสมบูรณ์นะครับ วางระบบสปริงเกอร์ไว้ให้เรียบร้อย ปีนี้ก็พร้อมให้ผลได้เลยนะครับ ทุกต้น ต้นหนึ่งไว้ได้ 30-40 ลูกได้สบายๆนะครับ ถ้าราคาเหมือนปีที่ผ่านมาก็ หลักล้านนะครับ หลายผลผลิตของส่วนนี้นะครับ เพราะว่าอายุต้น 7 ปีกว่าแล้วนะครับ สามารถที่จะให้มีลูกได้เต็มที่นะครับ ตัวบ้านก็มีเครื่องปรับอากาศ 2 เครื่องนะครับ ตัวบ้านก็พอทำความสะอาดก็เข้าอยู่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครัวนะครับ เป็น บ้านสวนทุเรียนที่บรรยากาศเหมือน วังน้ำเขียวเลยนะครับ หลายล้อมไปด้วยภูเขา อยู่ไม่ไกลทะเลนะครับ เดินทางไปพักผ่อนทะเลก็ประมาณ 20 นาทีเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับ ทำไว้เป็น ห้องนั่งเล่นหรือทำเป็นห้องนอนก็ได้นะครับ พอดีเจ้าของเพิ่งย้ายของออกไปนะครับ ยังไม่ได้เก็บทำความสะอาด แต่ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่นะครับ ด้านหลังนี้ก็มีห้องน้ำ1ห้องนะครับ เป็นสวนทุเรียนจังหวัดระยองที่ อยู่ในบรรยากาศของวิวภูเขา บรรยากาศเสมือน อยู่วังน้ำเขียวเขาใหญ่ การเดินทางมาสวนก็สะดวกสบายนะครับ เข้าจากถนนสุขุมวิทมาประมาณ 8 กิโลเมตร เป็นเส้นทางลาดยางกับทางคอนกรีตตลอดเส้นทางถึงหน้าสวนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนที่เอาไว้เก็บอุปกรณ์การเกษตรนะครับ แล้วก็ใช้ผสมยาผสมฮอร์โมนพ่นตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายพ่นยาพ่นฮอร์โมนเดินไปตามทั่วบริเวณสวนนะครับ ถนนก็เป็นถนนปูนสาธารณะกว้าง 6 เมตรนะครับ ติดกับสวนเราเลย หลังสวนก็จะเป็นวิวภูเขาขนาดใหญ่ ด้านหน้าสวนก็มีวิวภูเขานะครับ มีทุเรียนหมอนทองให้ผลผลิตแล้วประมาณ 100 ต้นนะครับ มีบ้านสวน 1 หลัง เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับ 4 ไร่ 2 งาน 33 ตารางวา เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ 1,350,000 บาทเท่านั้นนะครับ ทุเรียนให้ผมผลิตได้เลยนะครับ ปีนี้ต้นหนึ่งก็ 30-40 ลูกได้สบายๆเลยนะครับ เพราะอายุต้น 7 ปีกว่าแล้วนะครับ หลังสวนก็จะมีถ่ายที่นะครับ มีสระน้ำในโฉนดของเรา 1 สระ วางระบบทุกอย่างไว้เรียบร้อยนะครับ มีทีมงานมืออาชีพรับดูแลสวนให้ด้วยนะครับ รอบสวนเราก็เป็นสวนผลไม้ของเพื่อนบ้านนะครับ สนใจก็นัดผมเข้าดูได้ทุกวันเลยนะครับ ยินดีพาเข้าชมสวนได้ทุกวันนะครับ เป็นสวนทุเรียนล้วนๆนะครับ มีบ้านอยู่กลางสวนหนึ่งหลัง เดินทางจากสวนไปพักผ่อนทะเลก็ประมาณ 20 นาทีเท่านั้น การเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาก็ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิประมาณ 166 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับ รูปแปลงดูดซับเก็บซับเลยนะครับ หน้าแคบหลังกว้างครับ
ผมรับขายที่ดินทั่วภาคตะวันออกนะครับ รีวิวทำการตลาดให้ฟรีนะครับ ไม่บวกไม่เทินไม่ขายเกินราคาเจ้าของนะครับ ปิดการขายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีบ้านสวนที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ มีโฉนดอยู่ต้องการใช้เงินด่วนก็ติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับ อนุมัติรับเงินภายใน1วันเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ